ครับสวัสดีครับ คำภิระแฟนเพจมื้อนี้มา ถ่ายวิดีโอสัตว์สีเทากระบือครับกระบือ สัตว์โบราณครับสัตว์ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ นะครับนี่ครับแม่สาวอ่าแม่งามๆนะครับบ่แม่สาวเพราะว่ามีลูกหนึ่งแล้ว ท้องก็ผสมพันธุ์แล้วนะครับท้องก็ได้ผสมแล้วนะครับเอาเก่าเจริญ นะครับนี่ควายงามครับพี่น้องนะครับเลี้ยงง่ายหู้ นะครับ เป็นสายพันธุ์ทิพย์พอพันธุ์ดีนะครับตัวนี้ก็ได้ นะครับสูง ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องนะครับเป็นตัวแม่นะครับพี่ปัน ยังเลยครับบีบบ่บุ่มเลย <laughs> ครับนี่ครับ เอา เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกเพิ่นก็ใหญ่ นะครับบ่ท่านพ่อ พ่อปีอยู่ นะครับแปดเก้าเดือนครับลูกเพิ่น นะครับนี่ครับเป็น อ่าควายผู้นะครับ ที่อ้วน เอาเบิ้งหน้าตาของเพิ่นนะครับ เบิ้งหน้าตาของบักเทกน้อย นะครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องขาบ่ทกเบิ้งหน้าตาครับ นี่ ตาเต็มเจียมจำพี่น้องหูปันยังนะครับบักเทกน้อย สูงสีซ้ำแม่แล้วนะครับ ก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่านะครับละสามสิบบวก นะครับ เอา เอาผู้ใดเบิ่งแล้วสนใจอยากได้ควายราคาถูกนะครับแต่ก่อนนี่เป็นแสน นะครับเดี๋ยวนี้เหลืออยู่หกหมื่น นะครับอยากได้ก็โทรมาตามเบอร์โทรได้ครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับควายงามเลี้ยงง่ายหู้กินหญ้าเก่ง บ่หิหญ้าครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับควายงาม สวยๆอยากได้ไว้ฟาร์มครับพี่น้องบ่ลุบทึน ยามราคามันดีดขึ้นบ่มีลุบทึนครับพี่น้องแม่นบ่บ่ถึกเนาะ บ่ถืกคักพี่น้องเอาอยากได้ก็สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรครับ อย่าลืมนะครับเด้อนะครับถ้าเบิ่งแล้วถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับช่องคำภิระแฟนเพจกดติดตามกันเลยครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ